ไปครับเรียนได้ทักทายด้วยเนี่ย
ง่วงตาเขายิ้มเดียม
โอ้ สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ ว่าสิออกล่าอีกคือเก่าละครับ พอดีมื้อนี้โอ้โหอากาศร้อนหลายครับอยู่บ้านบ่ได้หรอก ต้องได้ออกล่าแล้วครับคืนนี้ ก็คือเก่าละครับแม่บ้านนะครับ ไปกับแม่บ้านมุ้ยมูเนาะ คนนะครับ กำลังสิเตรียมตัวกันไปนะครับมื้อนี้ เว้นว่าติดตามรุ่นยูหมายเลยนะครับเด้อ ว่าสิเป็นยังไงก็ได้ ไปครับ ครับพี่น้องนี่ก็มาถึงไม้กันแล้วครับ เป็นปลาสักนะครับเนาะ ฝากไปจะเป็นปลาอ้อยเพิ่น ที่ผมมาเบิ่งไว้แหละครับ มายิงนกครับเมื่อน เล่นเบิ่งไว้ แม่บ้านห้องกันนี่แหละครับ <laughs> ไปครับเรียนได้ทักทายด้วยเนี่ย
ง่วงตาเขายิ้มเดียม
โอ้ไปครับ เป็นว่าไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อครับเด้อ หมองยิ่งเลยครับไปครับ ครับพี่น้องตัวแรกก็มาแล้วครับ นี่ครับ ตอนหนูยังเต็มเลยครับ อ้อมคางอ้อมแอว อ๋อรุ่นตัวสองนะครับเด้อ โอ้พี่น้อง <coughs> บักไงเลยครับ นี่ครับ โอ้วานสิบ่มานะครับ อีกตัวหนึงห้องอยู่บนครับ ถือว่าแค่ครับมือ บักเอียบเข้ามาแล้วครับบักเอียบเข้า เอาครับเดี๋ยวผมจัดการก่อนครับ ครับพี่น้อง บักเอียบเข้ามาแล้วครับบักเอียบเข้า โอ้ตัวบักไงครับ ว่ามันหาหางว่ามันสีซ้ำนิ้วก้อยครับ ขนาดว่าผมอ้วนแล้วด้วยนี่นิ้วก้อยผมใหญ่เนาะ บ้านสิโมมาครับแอวมาบัดนึงบัดนี้ก็เลย หยุดสั่นตอกบ้างอีก สอดหมอกโกกเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ โทนเฮาโทนใต้ติวเฮา ได้กับใส่ใหญ่ครับมื้อนี้ ตัวแรกก็ ลองลงมาครับ ใส่กำลังงามมื้อนี้ โอ้เทียบกันแล้วน้อยไปเลยครับ <laughs> ตัวแรกเขาน้อยไปเลยครับ ไปครับติดตามแต้มต่อไปครับสิมีผลงานอีกบ่ ลุ้นกัน มื้อนี้คือจะได้ สองตัวนี่แหละครับ ดอนนี่ ยางอ้อมมึงแล้วโอ้มีสองตัวเลยครับ ที่มันเข้า นอกนั้นก็แล่นอ้อมอยู่โอ้ยเฮงใดก็บ่ได้ คือว่าล่ะครับมันดอนน้อยๆนึงนะมัน บ่ใหญ่ปานใด นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ก็ได้ นี่ตัวแรก <laughs> หนูเท้าครับ หนูเท้าหน่อย นี่ตัวที่สองเฮาถือได้เถอะ แม่บ้านก็มานำครับมื้อนี้ นี่ครับบักโทนใหญ่ โอ้ใหญ่ครับอ้วนตึ๊บเลยหนูตัวนี้ ผาเฮากันนี่แหละครับยิงบ่พลาดเลยเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเองครับผา มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปก่อนนะครับเด้อ จังไดก็ฝาก กดถูกใจกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อ กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็มากับแม่บ้านนะครับ ก็จะขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ